ดาวศุกร์ติดจรวดส่งผลให้มีเก้าราศีดวงรุ่งพุ่งแรงอิ่มหนำสำราญใจ งานดีมีโชคมีเงินมีความสุข สวัสดีครับ มิตรรักทุกท่านเลยนะครับ ที่ฟังอยู่ทั่วไทยและทั่วโลกเลยครับ วันนี้อาจารย์เกตเทวาจะมาเปิดดวงครับ ดาวศุกร์ได้เวลาย้ายนะครับ จากราศีกันไปสถิตราศีตุลนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ และอยู่ไปอีกเกือบหนึ่งเดือนครับ อยู่ไปถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมเลยนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ควรจับตามองครับ เพราะดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้มีตำแหน่งครับ ย้ายออกจากความเป็นนิจครับ ที่แปลว่าอ่อนแรงหมดกำลังครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่าหนักแน่น และมั่นคงมีพลัง จึงได้บอกว่าดาวศุกร์ติดจรวดครับ ฮ่า ทีนี้แหละพลังมาแล้วนะครับ และคำว่าเกษตราธิบดี นั่นหมายความว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองไง อ่า จะไม่พาหมองหรือจะสดใส หรือจะโดดเด่นเรื่องอะไร และเก้าราศีนี้มีอะไรบ้าง นี่เลยครับ ไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกคือเจ้าภาพหลักเลยครับ ก็ย้ายมาราศีตุลก็ต้องเป็นชาวลัคนาราศีตุลครับ ดาวศุกร์ครับเป็นเกษตรในเรือนตนครับ หรือเรียกว่าภพตนุครับ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตนุก็คือตัวเรา ตัวเราจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขความสำเร็จ โชคดี ทรัพย์สินและเงินทอง แปลว่าหลัง ยี่สิบเอ็ด กันยาเริ่มลุยเริ่มทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับ มีเกณฑ์จะหายป่วยหายเจ็บหายจนก็ได้ โอ้โห โดดเด่นในหลายเรื่องหลายสถาน ดาวศุกร์ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เห็นไหม ทำด้วยตัวเองนะ อัตตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีตามสไตล์ดาวศุกร์ด้วยนะ หรือมีเกณฑ์จะได้อิ่มหนำสำราญใจก็คือ อิ่มจังตังอยู่ครบได้หมด มีคนพาไปเลี้ยง มีคนพาซื้อเสื้อผ้า อ่า ได้ช็อป ได้สินค้าอะไรดีๆ ได้ใช้ของดีๆนะครับ โอ้โห ยินดีด้วย แต่จะดีมากดีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดของท่านด้วยนะครับ ถ้าดาวศุกร์ตอนเกิดของท่านได้ตำแหน่งดีๆ อยู่เรือนภพดีๆ มีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะครับ แต่ถ้าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเป็นนิดเป็นปะกาลกินีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ลดหลั่นกันออกไปนะครับ แหมถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆก็ แอดมาได้นะครับ แอดสายเกตเทวาหกห้านะครับ แต่แน่นอนครับ ดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนเรา ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดี มีคนรัก มีความสุข นี่แหละ สุขขีสุขขัง สโมสรเนี่ย โอ้โห นี่คือตัวเราเลยนะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปให้รู้นะครับว่า ไอ้ที่ยากๆเนี่ย มันจะเริ่มเบาลงก็คือหลัง ยี่สิบเอ็ด กันยานี้แล้วนะครับ และหลังจากนี้น้ำขึ้นต้องรีบตักนะครับ ฉกฉวยช่วงเวลาตรงนี้รีบทำรีบลุยครับ ก็มีเกณฑ์จะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญได้นะครับ อ่า ยินดีด้วยนะ อ่า แล้วก่อนจะไป ราศีต่อไปนะครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คนแล้วนะครับใครมีสินค้าดีอย่าเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาได้ยินดีนะครับหรือใครที่จะจัดงานเลี้ยงงานเปิดตัวสินค้าจะเน้น entertain หรือจะเน้นเรียกลูกค้าเช่นใครซื้อสินค้าของเราแล้วจะได้ดูดวงแม่นๆวางแผนชีวิตฟรีกับอาจารย์เกตเทวายินดีเลยเพราะในรูปนี้อาจารย์ก็เคยไปออกอีเวนต์มาแล้วสนใจก็ add ไลน์มานะครับแล้วก็บอกว่าสนใจให้ไปออกอีเวนต์คุยกันได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเขาเรียก rate ค่าตัวถูกมากๆครับสนใจก็ทักมานะครับสำหรับผู้ประกอบการต่างๆเนาะหรือเจ้าของ event organizer นะครับ ต่อมาครับก็ต้องเป็นลัคนาราศีธนูสิครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะ อ่าได้ณระอุดมเกณฑ์เออเอาสิเห็นไหมเพราะฉะนั้นโชคลาภคุณจะมาแล้วนะวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเป็นลาภปากได้กินฟรีเที่ยวฟรีกลับฟรีได้ช็อปฟรีอ่ะนี่ก็ได้หรือเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคเนี่ยจะเสริมให้นะครับก็คือดาวศุกร์เนี่ย เสี่ยงที่ตลาดซื้อที่ตลาดซื้อที่ห้างซื้อที่สถานที่ดีๆอ่ะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุขนะครับซื้อที่มีของกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็คือตลาดนะแล้วก็เลขที่เราชอบมีเกณฑ์จะออกเนี่ยได้หมดเลยนะครับหรือบางคนไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคครับหมายถึงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับมาแล้วเห็นไหม ปรารถนาอยากได้อะไรเดี๋ยวจะมีคนมาคอยช่วยคอย support มีป๋าดันมีสายเปย์เข้ามานะครับแต่ก็อย่างที่บอกมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านแต่นี่เป็นดาวจรให้รู้ว่าว่ามีนิมิตหมายอันดีมีลู่ทางมีโอกาสมีช่องทางอันดีก็ลุยทำได้เลยช่วงนี้มาดีแล้วนะชาวธนูที่ผ่านมารู้ใช่ไหมว่ามันหนักมันเหนื่อยมันเริ่มมีอุปสรรคอะไรเข้ามาแต่ช่วงนี้จะเบาลงแต่ไม่ได้หมดนะแต่ดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนลาภะไงก็ต้องฉกฉวยโอกาสดาวอยู่ถึงที่สิบหกตุลาคมเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นจะย้ายไปสู่เรือนวินาศเราไหมมันจะไม่ได้แล้วและเป็นปูปูปะปะอีกต้องฉกฉวยโอกาสนี้นะครับที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีช่วงเวลาดีๆ timing ดีๆถ้าเรารีบลงมือทำเราจะได้ประสบความสำเร็จอ่านี่นะเพราะฉะนั้นลุยเลยครับชาวธนู ต่อมาครับได้แก่ลัคนาราศีมังกรครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพกรรมะ อ่าแสดงว่าชาวมังกรนี่ก็ไปลุยในงานนะครับ งานบ้างานลุยงานขยายงานกิจการทำไปเลยครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานหลังยี่สิบเอ็ดกันยายนไปแล้วใครทำงานประจำอยู่การงานก็จะออกดอกออกผลได้งานดีงานถูกใจยิ่งใครเป็นนักขายการตลาดต้องมียอดโอ้ยช่วงนี้ไปทำเลยครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการ อาหารเสื้อผ้าและความงามนี่คือดาวศุกร์เลยตรงๆแต่ก็อย่าลืมว่าก็เป็นเรื่องอื่นได้บางคนทำงานสาย ข้าราชการก็ดีครับงานดีไงเสนอผลงานได้ บางคนทำงานสายเอกชน เช่นเป็น แบงก์ก็ได้หมดเหมือนกันคือดาวการงานดีไม่ได้ว่างานที่เกี่ยวกับดาวศุกร์ดีนะหมายถึงงานที่เราทำอยู่ในห้วงช่วงเวลานี้มันจะดูดีดูสบายอุปสรรคน้อยลงนะครับปลอดโปร่งโล่งใจเออก็ทำก็ลุยดีครับแปลว่าช่วงนี้ถ้าขยันทำงานนะมีเกณฑ์จะได้เยอะมากเพราะถ้าหลังสิบหกตุลาดาวศุกร์เป็นปูปูปะปะแล้วมันก็ไม่ได้เด่นเท่าเกษตราธิบดีไงนะครับเพราะนั้นเมื่อเรารู้ช่วงเวลาดีๆรีบลุยรีบทำเลยนะครับมากน้อยก็ว่ากันไปตามพื้นดวงนะครับตรงนี้ อ่ะต่อมาครับ ได้แก่ลัคนาราศีกุมครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะ สุภะนี่แปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยนะเพราะฉะนั้นชาวกุมช่วงยี่สิบเอ็ดกันยาต้องตั้งเป้าแล้วลงมือทำไม่ใช่ตั้งเป้าแล้วก็นอนรอก็อดนะครับ ลงมือทำด้วยมีเกณฑ์จะสำเร็จแต่งกายแต่งตัวให้ดีคิดดีคิดบวกให้มีความสุขเพราะดาวศุกร์เป็นดาวต้อง entertain ได้ entertain ก่อนแล้วถึงจะได้ดีก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะมาคอย support ช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์อ่าได้เลยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่แบบดาวศุกร์นี่เป็นผู้ใหญ่ที่เขาดูดีนะ look smart ดูทันสมัยแต่งกายแต่งตัวดีบุคลิกภาพดีนี่อ่าลุยเลยไปเข้าพบเลยนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศโอ้ได้หมดเลยนะครับจังหวะนี้ ชาวกุมดวงเรามาดีแล้วนะยิ่งดาวการเงินเราตอนนี้ก็เป็นทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์เห็นไหมดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะ อ่าพันธุสุภะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือข่าวดีเลขบ้านเลขรถออกอ่าเห็นไหมหรือญาติพี่น้อง นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญอ้าวดีๆทางนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นลุยเลยครับชาวกุมนะ อ่าเป็นราศีอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจะได้มาร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ ต่อมาครับ ยกให้ลัคนาราศีพฤษภครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในภพอริครับแต่เดี๋ยวก่อนครับหลายคนอาจจะงงอริที่ฟังดูทำแม่งทำแม่งใช่ไหมครับแต่ราศีที่เป็นสัตว์นะครับก็มี หลักๆนะครับก็คือมีเมษสิงห์และก็พฤษภครับ ก็เป็นสัตว์พฤษภก็คือวัวดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนอริและอรินั้นอุดมเกณฑ์คำว่าอุดมเกณฑ์ก็ดีไงแต่ต้องไปทำยังไงรู้ไหมครับต้องไปบุกเบิกต้องไปเริ่มต้นต้องไปฝ่าฟันต้องไปแก้ปัญหาก่อนถึงจะดีถึงจะร่ำรวยถึงจะมีเงินถุงเงินถังคือได้ดีแหละครับแต่เหนื่อยหน่อยนะแล้วจะกลัวอะไรในเมื่อปีนี้ถ้าเทียบกับปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเนี่ยดาวพฤหัสตัวช่วยอยู่ในเรือนวินาศทำอะไรเราไม่ได้ราหูอยู่ในเรือนวินาศดาวการงานแต่ปีนี้ดาวราหูการงานอยู่ในเรือนลาภะดาวพฤหัสดาวแห่งความสุขความสุขความเจริญก็อยู่ทับลัคนาพฤษภถึงแม้ดาวประจำตัวเราดาวศุกร์จะไปลอยอยู่ในเรือนอริก็แค่ถึงสิบหกตุลา ก็บุกเบิกอยู่แค่นั้นเอง ก็เลยไม่ต้องกลัวจึงบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้นะครับชาวพฤษภช่วงนี้บูสู้ลุยจะประสบความสำเร็จมั่นใจในตัวเองนะครับหรือบางคนมีลักษณะคือจะไปขอสินเชื่อไปกู้อ่าไปประนีประนอมไปขึ้นศาล เนี่ยอะไรที่มันร้ายๆที่มันต้องเป็นหนักไปเหนื่อยไปได้เลยครับจังหวะนี้มันจะกลายเป็นดีเพราะอรินั้นอุดมเกณฑ์เนี่ยทายกันอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นจึงยกให้ชาวพฤษภเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีครับที่ดวงดีนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่มีโปรเจกต์อะไรอย่างที่บอกเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะชาวพฤษภช่วงนี้จะมีอะไรที่มันต้องทำต้องบู๊ต้องเตรียมจะไปเหนื่อยอะไรสักหน่อยใช่หรือไม่อ่าถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกเรื่องราวเลยนะเนี่ยเนี่ยจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยมันต้องไปเหนื่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวมันจะได้ดีนะครับบอกเลยนะสู้ลุยครับชาวพฤษภอาจารย์เกตเทวาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วถามว่าสู้ลุยเรื่องอะไรเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าดูดาวตอนเกิดเนี่ยมีสิทธิ์บอกได้นะมันจะไปลุยในเรื่องที่ดาวตรงนั้นมันมีมีจุดหรือมันอ่อนกำลังที่สุดบางคนอ่อนกำลังเรื่องการเงินก็จะไปคุยเรื่องกู้แบงก์ไปคุยเรื่องของเงินแต่ถ้าดาวการงานอ่อนที่สุดก็ไปคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยว่างานจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรักอะไรก็ได้เนี่ยแต่มันต้องดูพื้นดวงไงถึงจะรู้ว่าดาวอะไรเราอ่อนเนี่ยเราต้องไปบุกเบิกเรื่องนั้นนะครับอ่าอันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ ต่อมาครับ ลัคนาราศีมิถุนครับดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์ก็ได้โปรเจกต์ก็โครงงานการต่างๆงานระยะสั้นจะมีเข้ามาเยอะก็รีบลุยรีบทำเลยก็จะมีงานมีเงินมีทองนะครับหรือบริวารมีใช่ไหมมีลูกน้องใช่ไหมกระจายงานให้ลูกน้องทำเยอะๆลูกน้องทำก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นหรือลูกสอบติดลูกมีข่าวดีอะไรต่างๆสัตว์เลี้ยงให้โชคเอออะไรได้หมดนะครับโอ้จังหวะนี้ก็เด่นในเรื่องพวกนี้เลยแสดงว่าชาวมิถุนต้องไปโฟกัสเรื่องพวกนี้นะถึงจะได้ดิบได้ดีนะไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องเงินก่อนไม่ได้จะรอเงินไม่ได้ตรงนี้ต้องทำมาหากินต้องทำโปรเจกต์หรือบางทีเสี่ยงโชคแล้วถูก อ่าปุตตะก็แปลว่าเด็กใช่ไหมซื้อคนอายุน้อยกว่ามีเกณฑ์จะถูกเพราะดาวโชคลาภก็ทับตัวอยู่แล้วเห็นไหมชาวมิถุนดวงกำลังมาดีนะเพราะฉะนั้นลุยทำได้เลยถึงสิบหกตุลาคมนี้ครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีกรกฎครับดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุครับนี่ดูกราฟิกดูภาพด้วยนะครับไม่ต้องฟังแต่เสียงนะดูภาพด้วยผมทำมาสวยงามพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องครับแต่ว่าช่วงนี้ดีบางคนซื้อบ้านซื้อรถได้รับพอดีหรือจะขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือมีคนมาเช่าห้องเนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีครับเพราะช่วงนี้มันมาดีแปลว่าอะไรถ้ายังไม่มีก็ต้องรีบโปรโมทรีบ present รีบ boost post รีบลงโฆษณารีบออกสื่อดีครับก็จะมาดีไงนะ นะหรือจะพาที่บ้านไปกินไปเที่ยวไปฉลองอะไรได้หมดเพราะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการกินอยู่กินดีอยู่ดีเกี่ยวกับของกินไงแสดงว่ามีเกณฑ์จะไปร่วมทานอาหารกับที่บ้าน มื้อดีๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ก็เป็นข่าวดีของท่านเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปนะอ่าเพราะฉะนั้นต่อมาครับยังไม่จบเหลืออีกสองลัคนาราศีนะจะเป็นของใคร นี่ครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับ ดาวศุกร์เป็นสามแก่ลัคนา นอกจากได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงดีดีหนักหนาแล้วนะยังได้ตำแหน่งสุขสามจะเจริญยิ่งยศนาปทุมมเกโอ้โหช่วงนี้มีเสน่ห์ฮอตนะครับฮอตดังตังเข้าเพียบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ เดินทางสื่อสารเจรจาประสบความสำเร็จมีงานมีอีเวนต์เข้ามานะดาวศุกร์ก็เป็นดาวการงานด้วยงานเป็นเกษตรก็มั่นคงนะช่วงนี้ไปติดต่องานมีเกณฑ์จะปิดดีลได้อะไรได้ดีขึ้นมาได้อยู่ในเรือนสหัสชักก็แปลว่าเพื่อนฝูงดีเจรจาจะมีการติดต่อคบหาสมาคมได้ connection อะไรใหม่ๆแต่แต่ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัสชะเกษตรเนี่ยบอกเลยนะจะเป็นคนที่อยู่ในวงสังคมที่ออกจะดีอ่ะ ไฮโซก็ได้หรือเป็นสังคมที่แหมชวนกันไปกินไปเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับเน้น entertain มีความสุขคนมีกระตังอ่ะเออคนสิงห์ที่ดาวศุกร์เป็นเกษตรมันดีอย่างนี้นี่นะหรือจะมีชื่อเสียงอ่าได้โล่ได้รับใบ cer ได้รับใบประกาศอะไรบางอย่าง เนี่ยมาได้เหมือนกันนะครับ ก็โดดเด่นนะเรื่องงานกับเรื่องการเดินทางสื่อสารเพราะนั้นถ้าใครเป็นสิงห์แล้วทำพวกออนไลน์อยู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่โอ้โหจังหวะนี้งานเข้ารีบโพสต์รีบโปรโมทเยอะๆครับจะดีหรือมีเกณฑ์ต้องเดินทางไปพบปะติดต่อลูกค้าไปเลยไปแล้วจะประสบความสำเร็จความเจริญแล้วนอกจากไปแล้วเนี่ยยังได้กินได้เที่ยวอีกอะได้ทั้งงานได้ทั้งเที่ยวอะบอกเลยนาทีนี้ perfect ครับยินดีด้วยนะ แล้วก็อันดับสุดท้ายครับ ได้แก่ ลัคนาราศีกันสิครับแหมขาดได้อย่างไรเนาะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนกระดุมพระก็คือการเงินเพราะนั้นผมได้ให้อีกหนึ่งหนึ่ง ได้เงินภาพเงินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งภาพก็เป็นได้เงินสองถุงอ่ะเออก็ดีมากกว่าหนึ่งถุงไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลุยทำเลยโฟกัสเรื่องการเงินนะครับอ่าบางคนเป็นนักลงทุน investment โอ้โหจังหวะนี้น่าลงทุนลงทุนได้นะครับหรือบางคนจะไปกู้เงินอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อีกหรือติดต่อเรื่องการเงินอะไรดีๆทางนั้นหรือขยันทำมาหากินก็เงินทองไหลมาเทมาครับนาทีนี้นะเพราะชาวราศีกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลขาเป็นการตลาดเป็นโบรกเกอร์เป็น creator เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ไปเลยจะมีงานมีเงินเข้ามานะครับดีครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญเพราะนั้นถ้ารวยที่สุดยกให้ลัคนาราศีกันครับที่ดาวศุกร์ย้ายแม่ยินดีด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างไปวางแผนตามที่ผมบอกเลยนะจะได้ดิบได้ดีกันนะและใครฟังแล้วอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะกระดิ่งจะทำให้แจ้งเตือนก่อนแบบนี้ผมบอกว่าดาว ที่พูดเนี่ยดาวยังไม่มาใช่ไหมแต่ถ้าไปวางแผนลงมือทำก่อนเราก็จะได้รวยก่อนไงมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์มาเลยว่าอยู่ราศีอะไรกำลังจะทำอะไรนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับข้างๆปุ่มกดแชร์ก็จะมีปุ่ม Super Thanks อีกนะครับก็ดาวน์โหลด นะครับขอบคุณมาได้เลยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆกับทุกท่าน รวมไปถึงการทำบุญ ท่านใดอยากทำบุญกับอาจารย์เกตเทวา ฟังให้จบคลิปมีบอกนะครับว่าร่วมบุญอะไรทำอย่างไงนะครับ หรือใครที่อยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดกับอาจารย์เกตเทวา อาจารย์เกตเทวาดูดวงแบบไหน ดูจากอะไร ค่าครูเท่าไหร่ต้องทำแบบไหน ฟังตามคลิปนี้ได้เลยครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับ เป็นแค่ดาวจรนะครับ ก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับ ก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับ อาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวง ดาวจรอีกสิบดวง อีกสิบสองทักษานะครับ และอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับ มูลเดชศรีกาลกินีครับ แล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับ มีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับ เอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับ หรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ สอง เคสครับ เคสแรกครับ ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ เคสแรก ท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับ ก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับ รหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา โอ้โห วันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลย อ่า เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชสิบหกเศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับนี่คือชื่อท่านเลยนะครับจะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับและนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้ครับดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการบูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ